สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ นุกจาก Hi-Kool Film ค่ะ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีคุณผู้ชมหลายท่านถามว่าถ้ามาจังหวัดสมุทรสาคร เรามีตัวแทนจำหน่ายที่มีร้านติดฟิล์มอย่างดี รวมไปถึงเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราหรือเปล่า มีค่ะ วันนี้เราจะพาไปแนะนำร้านไหน มาตรฐานการติดตั้งเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นุกก็ยืนอยู่ที่ร้าน CM Auto ร้านนี้เจ้าของร้านน่ารักมากเลยค่ะ เราเจอกันบ่อยพี่แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีเช่นกันค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะพี่แมวจะบอกว่า
สวัสดีคุณผู้ชมทั้งหลายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะร้าน CM โอ้โห ตอนนี้มีห้องติดฟิล์มอย่างดีสำหรับการดูแลลูกค้า
ใช่ค่ะ คือร้านเดิมเนี่ยเรามองแล้วว่าการให้บริการคุณลูกค้าจะคับแคบไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความต้องการที่จะขยาย
โอ้
แล้วก็ได้การสนับสนุนจากไฮคูลเป็นอย่างดีค่ะ พอมาเปิดตรงนี้ลูกค้าก็ให้การตอบรับดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยเหมือนกัน
ต้องบอกว่าไฮคูลเคยบอกคุณผู้ชมแล้วค่ะว่าคุณหาร้านเองก็ได้ คุณอาจจะไปเจอใครที่ราคาถูกกว่า แต่ถ้าคุณจองผ่านแอดมิน Hi-Kool Film Thailand เราเลือกร้านที่มีคุณภาพแบบนี้ ห้องติดฟิล์มแบบนี้ ช่างยอดฝีมือแบบนี้ ให้คุณผู้ชมแน่นอน
คือด้วยความที่การทำงานของเราอะค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ เวลาที่ติดตั้งเนี่ยเราจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง เราก็จะอธิบายให้คุณลูกค้าฟังก่อนตั้งแต่แรกของเราต้องจองคิวนิดนึงนะคะ เราใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าเราอยากได้ที่ติดไปแล้วคุณภาพดี คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาแก้งานรอบสอง คุณลูกค้าบางท่านก็จะสะดวกในลักษณะที่ว่ามาจอดรถทิ้งไว้นะคะ พอเสร็จแล้วเราโทรแจ้งคุณลูกค้าก็จะมารับหรือถ้าคุณลูกค้าพอมีเวลาให้เราโอเคนั่งรอได้ เรามีห้องรับรองให้ใช่
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าร้าน CM Auto แห่งนี้ นอกจากตัว Super High Cool Beyond Ceramic ที่มีรับรองลูกค้าแล้ว Ceramic Black Knight R Series มียอดนิยมทั้งหมดที่สำคัญที่นี้ค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Hi-Kool นอกจากจะเป็นในฝั่งของร้านประดับยนต์ทั่วไปแล้ว ยังได้รับเลือกที่เป็น applicator นะคะ ซึ่งสามารถติดให้กับทางรถใหม่ของโชว์รูมด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะตัว Ceramic Black Edition ก็สามารถติดที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมต้องเป็นรถใหม่ที่ออกจากโชว์รูมนะคะ
ใช่ค่ะเช่น
ถึงจะติดตัว Ceramic Black Edition ได้
คุณลูกค้าที่มาหาเราเนี่ยหนึ่งเรื่องฟิล์มไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสองก็คือในเรื่องของราคา เราการันตีได้ว่าเราไม่ได้แพงกว่าชาวบ้านแน่นอน
โอ้แสดงว่าเอาใจคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้ามีตังค์เท่าไหร่คุยกับเจ้าของร้านเดี๋ยวเราก็จะได้ฟิล์มที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ ใช
โดย่เฉพาะอย่างยิ่งค่ะคุณลูกค้าในบริเวณพื้นที่พระราม2มหาชัย
ค่ะ
ใกล้ๆหน่อยแม่กลองแถวเนี้ยทั้งหมดแนะนำเลยนะคะร้านใหญ่ที่อยู่ติดริมถนนพระราม2เลยก็คือ CM Auto ของเราค่ะยังไงเดี๋ยวให้พี่แมวฝากร้านฝากเบอร์โทรและช่องทางการติดตาม
ค่ะ แล้วก็ฝากร้าน CM Auto Film ไว้ด้วยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 062-894-6262 ค่ะ
ชื่อเจมส์ครับ อายุ 29 ครับไฮคู R10 ครับ เคยใช้มาแล้วครับ แล้วก็สีมันสวยแล้วก็ทนความร้อนดีครับ สภาพมันร้อนขึ้นครับ ก็เลยต้องให้หนากว่าเดิมหน่อยครับ ไม่ครับก็สีสวยด้วย แล้วก็เคยใช้มาแล้วครับ ก็เย็นครับ มันทนแดดดีครับ แดดคือว่าจอดกลางแดดก็คือไม่ร้อนมาก คือปกติอุณหภูมิแอร์สู้ได้ครับ ร้านนี้น้องแนะนำมาครับว่าเคยมาติดแล้วดีครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณเลือกออกโปรโมชั่นกับทาง Hi-Kool Film Thailand เราก็จะคัดกรองลูกค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่มีห้องติดฟิล์มมาตรฐานรวมไปถึงการบริการชั้นเยี่ยมแบบนี้ให้คุณดังนั้นอย่าไปหาเองให้เสียเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกในช่องทางออนไลน์ถ้าคุณหาเองคุณอาจจะได้ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ไม่ได้มีมาตรฐานแบบนี้ก็ได้นะคะ